ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันค่ะ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลจัดการแข่งขันบาสเกตบอลระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปี 2556 เมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลได้มีการจัดการแข่งขันบาสเกตบอลมัธยมศึกษาตอนต้นขึ้น ซึ่งภายในงานมีการแข่งขันคู่ชิงรองชนะเลิศอันดับที่ 2 และคู่ชิงชนะเลิศอันดับที่ 1 ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงาน ผลการแข่งขันรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมจ่าพนม เอาชนะทีมปิปโปในการดวลจุดโทษไปได้ 2-0 และชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ทีมมะม่วง เอาชนะทีมเดอะเลิฟทีมไป 10-0 บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคักสนุกสนาน มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าชมและเชียร์การแข่งขันเป็นจำนวนหลาย เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน